ก่อนที่พวกเราจะได้กลับไปสู่บรรยากาศที่กดดัน ชวนระทึกจากหนังเรื่อง Don't Breathe ลมหายใจสั่งตายภาคที่ 2 ในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับตัวละครเอกประจำเรื่อง ที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำให้หนังเรื่องนี้ มันมีรสชาติที่แตกต่าง บรรยากาศที่ตื่นเต้น และการทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกตื่นกลัวทุกครั้ง ที่มีตัวละครตัวนี้มาปรากฏตัวอยู่บนหน้าจอ ใช่เลยครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากลุงบอดสุดอำมหิต นอร์แมน นอสตอมนั่นเอง อย่างที่รู้กันว่าหนังเรื่อง Don't Breathe นะครับ เป็นหนังดีปี 2016 ที่พล็อตไม่ได้ซับซ้อนเลย เรียกว่าเสพง่ายด้วยซ้ำนะครับ มันพูดถึงกลุ่มโจรวัยรุ่นที่หิวเงินแบบจัดๆ แต่ดันบุกเข้าไปปล้นเงินสดจำนวนมาก ของชายแก่ตาบอดคนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นอดีตยอดทหารผ่านศึก กลายเป็นว่าการปล้นในครั้งนี้นะฮะ เป็นการปล้นที่ผิดพลาดที่สุดของกลุ่มโจรกลุ่มนี้เลยแหละครับ และมันก็นำมาสู่เรื่องราวความตื่นเต้นความระทึกที่เกิดขึ้นในหนังนั่นเอง เพราะพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับนอร์แมน นอสตอม ผู้ที่เคยเป็นยอดนักรบ เชี่ยวชาญการใช้อาวุธ การต่อสู้ระยะประชิดพละกำลังที่เกินอายุของลุงวัยเกษียณคนหนึ่งไปมากโข และความดุดันชนิดที่ฆ่าคนแบบไม่เลี้ยงไม่มีปราณี เรียกว่างานนี้ขนาดลุงแกตาบอดนะฮะ ยังอำมหิตขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดภาพเลยแหละครับ ว่าถ้าสายตาแกมองเห็นได้เป็นปกตินี่ก็คงเป็นแรมโบ้ดีๆนี่เอง แน่นอนว่าภายนอกของลุงนอร์แมนนั้นก็ดูเหี้ยมจริงๆ แต่เรื่องราวในชีวิตของลุงแกก็ถือว่าโหดไม่แพ้กัน อย่างแรกเลยที่เราเห็นกันอยู่ครับ ว่าลุงนอร์แมนนั้นสูญเสียดวงตาจากการรบในครั้งอดีต แถมลูกสาวเพียงคนเดียวที่แกรักเสมือนดวงใจ ก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เพราะอุบัติเหตุรถชน ทำให้นอร์แมนสูญเสียทั้งความรัก ความหวัง และตัวตนข้างในไปตลอดกาล จนทำให้ลุงแกแค้นจัดกับคนที่ขับรถชนลูกสาวแก จนได้ไปจับตัวมาทรมาน พร้อมกับให้เธออุ้มท้องลูกคนใหม่แทนครับ เรียกว่าสิ่งที่ลุงแกทำลงไปเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายวิกลจริตไปเลยทีเดียว แต่นั่นหากยังหวาดเสียวไม่พอนะครับ ลุงนอร์แมนแกก็ยังมีสัตว์เลี้ยงคู่กายอย่างเจ้าหมารอตไวเลอร์ร่างยักษ์ ที่อยากจะขย้ำเนื้อมนุษย์เป็นพิเศษ ซึ่งลุงแกเนี่ยก็ปล่อยออกมาโชว์ของนะฮะ ออกมาไล่งับตัวละครร็อกกี้ ซึ่งเป็นหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มโจรกลุ่มนี้นะครับ ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดจากคมเขี้ยวของไอ้เจ้ารอตไวเลอร์ ซึ่งหนึ่งในไม้ตายประจำตัวของลุงนอร์แมนที่เป็นซีนเด็ดและภาพจำประจำเรื่องเลยก็คือการดับไฟทั้งหมดในพื้นที่บ้านของตัวเองเลยครับเพื่อที่จะได้บรรเลงบทเพลงเลือดใส่กลุ่มโจรนั่นเอง เพราะว่ากลุ่มโจรพวกนี้นั้นนอกจากจะเข้าบ้านหลังนี้เป็นครั้งแรกแล้วนะฮะ เมื่อเจอกับสถานการณ์นี้เข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าทำตัวกันไม่ถูกแล้วก็อยู่ในความมืดมิดอีกนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยลุงแกที่คุ้นชินกับความมืดมิดเป็นอย่างดีก็เลยกลายมาเป็นฝ่ายได้เปรียบในการใช้ประสาทสัมผัสระดับสุดยอดทั้งกลิ่นทั้งเสียงเพื่อคาดการณ์นะครับผมการเคลื่อนไหวต่างๆของกลุ่มโจรนะครับซึ่งสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะฮะก็กลายมาเป็นอาวุธชั้นดีให้กับนอร์แมนในการไล่บี้พวกโจรนั่นเองจนเกิดเป็นการไล่ล่าสุดระทึกที่ลุ้นจนหยุดหายใจจริงๆ โดยบทบาทของลุงนอร์แมนก็ได้นักแสดงรุ่นใหญ่ที่อายุอานาเนี่ยก็ปาเข้าไปเลข7แล้วสำหรับสตีเฟนแลง ผู้พันสายโหดจากอวตารที่มาคราวนี้นะครับมาถ่ายทอดความคลั่งเกินมนุษย์ ซึ่งต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าหลังจากดูหนังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย เหมือนสตีเฟนแลงเกิดมาเพื่อรับเล่นบทร้ายๆเลยนะฮะคือถ้าเล่นแนวนี้ทีไรเนี่ยมันทำให้คนดูอินได้ทุกครั้งไป โดยเอาเข้าจริงๆนะครับบทพูดของสตีเฟนแลงในหนังเรื่องนี้เนี่ยพูดไปเพียงแค่13ประโยคเท่านั้นเลยเลยครับที่เหลือก็คือเป็นการเน้นถ่ายทำที่เป็น action scene แล้วก็ acting inner ต่างๆอย่างที่เราเห็นกันไปในภาพยนตร์นั่นแหละครับ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ได้ดูหนังเรื่อง Don't Breathe จบนะครับ ก็ต้องมีคำถามหรือว่า conflict ภายในใจครับว่าสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้ใครถูกใครผิดกันแน่เพราะบางครั้งเราก็อยากจะเชียร์ลุงนอร์แมนใช่ไหมล่ะครับ หรือบางทีเราก็อยากจะเอาใจช่วยฝั่งโจรเช่นกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็โดนถูกกระทำในบริบทที่ต่างกันออกไปนะครับ แต่ยังไงซะนะครับหนังเรื่องนี้มันก็บอกกับเราแล้วเลยครับว่าการไปเหยียบหางเสือหรือว่าการไปยุ่งกับไอ้ตาลุงนอร์แมนเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามและไม่ควรอย่างยิ่งเลยแหละครับ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้ว ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยครับ เพราะว่าใน Don't Breathe ภาคที่2ที่กำลังจะเข้าฉายในบ้านเราเนี่ยพล็อตมันมาเนี่ยอีรอบเดิมเลยแหละครับก็คือมีแก๊งอาชญากรบุกไปชิงเด็กผู้หญิงคนใหม่ที่อยู่ภายใต้การดูแลของนอร์แมนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นไงมาไงเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คงต้องไปหาคำตอบเอาในหนัง ด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้เขาต้องปลุกสัญชาตญาณดิบขึ้นมาอีกครั้งและถ้าพวกมันไม่หยุดหายใจเขาจะไม่หยุดล่าเช่นกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ระทึกขวัญส่งท้ายปี 2021 ที่ดุเด็ดเผ็ดมันที่สุดใน Don't Breathe 2 ที่กำลังจะเข้าฉายในบ้านเราสัปดาห์นี้แล้วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครนอร์แมน นอสตอมลุงมหาภัยคนนี้กันบ้างกดถูกใจใส่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ